เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมารีวิว deck นะครับเป็น Evole Shaman นะครับ เล่นเป็น deck Standard นะครับ ก็ key หลักของ deck นะครับจะอยู่ที่เจ้าอาวุธร่าย5นะครับ Box Spine Knuckle นะครับผมเป็นสนับมือนะครับ ที่เวลาเราโจมตีอ่ะมันจะ Evo ทั้งบอร์ดเราเลยนะครับ ให้กลายเป็นมอนที่ แบบค่า cost มากกว่า1อะครับ ถ้าอย่างนั้นเราไปลุยกันเลยครับผม
The Thunder King
โอเคนะครับผมเจอ
versus Kel'Thuzad!
เมสนะครับ
Your curiosity will be the end of you. I am the slayer of kings and gods.
ผมจะหาอาวุธก่อนนะครับ เป็นเมจอะไรวะ
I hope you like my invention.
จั่วอย่างเดียวเลยเว้ย โอเค ได้อาวุธละ เธอหน้าติดอาวุธแล้วลง Dead Corsair ไปนะครับ แล้วตีทีหนึ่ง โอเค เราเช็คไปก่อน
Blood and plunder.
You have made a grave mistake.
นี่นะครับผมการตีหนึ่งทีนะครับ จะทำให้มอนบน field เราอีโวค่าไร่เพิ่มขึ้น1นะครับ โอ้ไม่ค่อยดีเลยวะ ไม่เป็นไร
Pray for mercy.
ผมกลัวว่ามันจะเป็น
Mortals are so. You have made a grave mistake.
ว้าว เจ้าตัวนี้ดีมากนะครับผม Colossus of the Moon ถ้าไม่โดนเฮกอะนะ เพราะว่าถ้ามันเกิดใหม่ มันมี Reborn ใช่ไหมครับ ถ้ามันเกิดใหม่ มันก็จะ มี Divine Shield ให้ด้วยนะครับ
Pray for mercy.
เจ้านี้ไม่ดี โอเค ผมไม่อยากให้เจ้านี่เปลี่ยนเลยแต่ไม่เป็นไรหรอก
Treasure? Loot? What more can I ask for?
I should rip you apart!
Yeah, let's brawl!
เชี่ย
You have made a grave mistake.
กลัวเป็นเผาบอร์ด
You'll never win.
บิ ซาร์ด
I will freeze the blood in your veins. You have made a grave mistake.
Drink up, me hearty!
You have made a grave mistake.
เราอาวุธฟาดหน้าเขาก็ถือว่าแรงอยู่นะครับ โอเค ถือว่าใช้ได้นะ Doomsayer
Try to be patient.
เขาจะ OTK ผมปะวะ
You have made a grave mistake.
แอนโทเนดัส
Aha! Aha! Job done.
โอเค จัดว่าเด็ด Freeze Mage เหรอ Freeze Mage ใน Standard เนี่ยนะ เหมือนจะเป็น Ice Block นะครับ หรือว่าไม่มี โอ้โหยอก เอ้ย Standard ไม่มี Ice Block ใช่ไหม My God
What once was cloudy shall become clear.
ผมถามจริง
Victory is yours.
อ้าว โอเค แบง
The Thunder King versus Jaina.
You asked for it.
เจอเมดอีกแล้ว
I am the slayer of kings and gods.
เป็นเมดอะไรเอ่ย Quest โอเคเราจะอาวุธก่อนนะครับ ว้าว ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ โอเค เรามีอาวุธครบมือละ เดี๋ยวเธอหน้าเล่นเป็น Desert Hell นะครับ มันจะ summon ตัวเอง มี3ตัวมันโอ้ฟีส ตีไม่ได้ Secret Oh my god ทำไมต้องฟีดเยอะแยะไปหมดเลยวะ โอเคไม่น่าคิดมากเลย ถ้าลงเจ้านี่ได้มอนกี่ตัว 1 2
You have made a grave mistake.
Here for a good time?
โอเค มีเจ้านี่ไม่รู้สึกไม่ปลอดภัยเลย บิสาด What the fuck ซีเรียสแต่นี้ฮะ ผมถามจริง โอเค เรา ลงเป็นเจ้านี่น่าจะพึ่งได้กว่า
You have made a grave mistake.
ไม่ค่อยดีว่ะ
Treasure? Loot? What more could I ask for?
Pirates away!
ถ้าโดนบิสาดอีกรอบก็คง ได้อยู่แล้วครับ ผมว่าเป็นเฟรมวอร์ดแน่เลยว่ะ ผมไม่ตีหน้าเขาแล้วกัน เพราะมอนเรายังเลือด2เลือด3อยู่ เนี่ยเขา spell ใส่แบบนี้น่าจะเป็น Flame Ward Flame Ward
I wonder.
แน่ๆเลย ทำอะไรอ่ะ โอเค
You have made a grave mistake.
ผมไม่กล้าตีหน้าเขานะกลัวเป็น Flame Ward โอเคแบบนี้ค่อยดีหน่อยนะครับ เอาสิ โอเคทีนี้เราก็ตีหน้าเขาได้แล้วนะเช็ค secret เราพวกเลือด3อะครับ ตีพวกมันก่อนดีกว่า
Hands off!
งั้นก็ นี่อะ Flame Ward จริงด้วย แล้วก็ไปเลย
You have made a grave mistake.
เหมือนจะชนะแล้วนะครับ ถ้าไม่มี Fireball หรือ Pyroblast อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า Ice Block มันก็ไม่มีแล้วอะ เค secret เต็มหัวเลยวะ ผมขอทุบหน้าคุณ หน่อย
You have made a grave mistake.
เย่ มันเป็นเด็คที่ค่อนข้างดีนะ
The Thunder King
โอเคนะครับผมเจอแกรอส
versus Garrosh.
ช่วงนี้ที่ค่อนข้างมาแรงก็คือ ETC
I am the slayer of kings and gods.
Combo ไอ้เจ้า นั่นแหละ ETC Battle อะครับ แบบ OTK One Turn Kill อะ เคได้อาวุธแล้วนะครับ เป็นบออะไรกันแน่นะ เปิดเกาะอย่างเดียวเลย ถ้าเราใช้ turn หน้าเราก็โอเค เรารีบนะครับ เดี๋ยว turn หน้าใช้ The Coin แล้วก็ summon Desert Hare นะครับ แล้วก็จะได้ค่าไล่4 3ตัว ค่าไล่2 1ตัว
You have made a grave mistake.
ได้ค่าไล่ 5ด้วย โอ้ทำไมผมตีได้อีกรอบหนึ่ง วินฟิลลี่เหรอ ว้าว
You have made a grave mistake.
เจ๋งดีแบบนี้
Astonishing!
Bro Oh my god really
Share the wealth. Treasure? Loot? What more can I ask for?
ดีครับ
You have made a grave mistake.
Aggressive โอ้ได้อีกแล้วเหรอ ว้าว
You have made a grave mistake.
ได้วินฟูรี่ตลอดเลยอ่ะ โคตรเจ๋ง ไม่จะชนะแล้วนะ
Treasure? Loot? What more can I ask
You have made a
อุ๊ย
for?
grave mistake.
ลืมไปโอ้
I need a target. A wandering mind, perhaps.
เวนผมลืมว่ะ อุ๊ย โอเคได้อยู่นะ แบบนี้โอเคนะครับ เพราะเรามีเดดรัทเทิลถ้าเขาเคลียร์บอร์ดเราเขาก็ต้องเคลียร์2รอบ เคบรอ น่าจะชนะแล้วนะ โอเคครับผมชนะแล้ว แจมโบ
The Thunder King versus Nemsy.
Let's have some fun! <laughs>
I am the slayer of kings and gods.
เจอ วอลล็อก เป็นอะไรครับเนี่ย ซูเหรอ ซูใน Standard ไม่น่ามีแล้วนะ
They're not trapped.
โอเคเป็นโซแฟกเมนต์นะครับ มันเล่นกับ Demon หรือเปล่าวะถ้าผมจำไม่ผิด turn หน้าผมติดอาวุธเลยดีไหม แล้วเดี๋ยว turn หน้าลงเป็น โคโทเทมไปก่อนนะครับแล้ว ค่อยลงเป็นกัปตัน การ์ดเต็มมือแล้วเล่นอะไรอะครับ การาครอน โอเค
Drink up, me hearty!
You made a grave mistake.
แบบนี้ปลื้มอยู่ครับปลื้มอยู่
I wonder if...
ดอคอน โอเคครับ go face แล้วก็ ว้าว ดุดันนะครับดุดัน
Double time and double pay!
You have made a grave mistake.
Try to keep up.
โอเค คิดว่าเขาไม่น่ามีเคลียร์บอร์ด
I will act as your scale, Dragon Lord.
ตอนต่อไปผมอยากใช้ เจ้านี่นะ
They're not trapped. They're my pets.
เธอหน้าผมจะเจอรีเจนตัวนั้นไหมที่ซัมมอนโซ โอ้รอ โอเคไม่เป็นไร
Never be afraid of your inner power.
อันนี้มาก็ได้
You have made a grave mistake.
มันดีขึ้นหรือแย่ลงวะ
The endless
กาลาครอน
is
มาแล้ว นี่เหรอ Random Demon อ่ะ อ๋อเป็นยักษ์ใช่ไหมไอเนี่ย เอาไงดีวะ ไอ้นี่มันจะฟรีอีกเทิร์นหนึ่งอ่ะงั้นเรา ฆ่าไอ้นี่ก่อนดีกว่า
Double time and double pay!
You have made a grave mistake.
เราต้องตีก่อนต้องตีก่อน
You have made a grave mistake.
โอ้มอนไม่ค่อยดีเลยวะ ทุกคน เป็นการาคอนวอลหรอก
Yes, I will destroy them.
จั่ว3ใบเลยล่ะ
Here for a good time.
Mortals are so squishy.
Not a long time. Not a long time.
You have made a grave mistake.
โป๊ะเจ๋งไหมเนี่ยมันจะ Twisting Nature ไปเนี่ยพอได้นะครับพอได้ผมว่าเขามี Legend ในนั่นอะไล่7อะที่มันจะ summon Soul Fragment ใน deck ออกมาเป็น 3-3 Rush
What about you are too late.
มีไหม
His return is nigh.
ทำอะไรเผาบอร์ด
Bones of the fallen. Burn.
โอเคผมชนะยัง4 damage 12 19ยังไม่ชนะแฮะ
Here for a good time. Not a long time. Loot? What more can I ask for? Pirates away!
เอาไงดีอย่างนี้ดีกว่า
You have made a grave mistake.
โอเคไล่10 Twisting Nature แต่เธอหน้าใช้เป็นเจ้านี่ก็ดีเหมือนกันนะ
What if?
ทำไงต่อ
For everything and everyone!
Defy เหรอ ผมก็ชนะคุณอยู่ดี
You have defeated my army.
Thank you.
Congratulations.
โอเคนะครับผม โอเคนะครับผมก็ต้องจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ กับ deck Evole Shaman นะครับ ก็เป็น deck ที่ mulligan การ์ดไม่ยากแล้วก็เล่นไม่ยากเลยนะครับ ก็แค่ หา key หลักของ deck ให้เจอนะครับ ก็คือ Box Spine Knuckle นะครับ หรือไม่ต้นเกมนะครับ คุณก็เล่นเจ้า เนี่ย สลัแล็กกี้อ่ะ แล้วคุณหาเจ้านี่ก็ได้ Cage Match อ่ะ เพื่อที่จะจั่ว Box Spine ครับ แล้วก็เล่นคู่กับ Hoard Pillager เนี่ย เก่งมากเลย แถม damage มันไม่ใช่เบาๆนะครับ ก็คือ 4-2 นะ ก็แรงอยู่ เนี่ย คุณจะ tempo board ได้ง่ายมากนะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ